สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันแต่เช้าเลยนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะแอดก็มีแนวทางดีๆนะคะ สถิติหวยที่ออกวันพุธย้อนหลัง 20 ปีด้วยกันนะคะ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย พร้อมกับในส่วนของเลขออกบ่อยแล้วก็เลขออกบ่อยแยกตามหลักนะคะ มาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆใช้เป็นแนวทางงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นี้เท่านั้นนะคะ ก่อนอื่นค่ะทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ออกบ่อยทั้งหมด2ครั้งได้แก่เลข095 374 597ต่อมาค่ะออกบ่อยทั้งหมด1ครั้งจะมีประมาณดังนี้ค่ะ ก็อันนี้เป็นหน้าแรกนะคะหรือแผ่นแรกนั่นเองเนาะภายใน20ปีนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นแผ่นที่2นะคะออกบ่อยทั้งหมด1ครั้งในส่วนของเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะคะยังไงก็อย่าลืมแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้นะคะ ต่อมาค่ะเลขท้าย2ตัวรางวัลที่1ออกบ่อยทั้งหมด3ครั้งได้แก่เลข04 18 97ต่อมาค่ะออกบ่อยทั้งหมด2ครั้งได้แก่เลข13 25 29 31 41 45 58 70 74 82 83แล้วก็95ค่ะ ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมด 1 ครั้งนะคะ จะมีประมาณดังนี้ค่ะ ก็บางตัวก็อาจจะออกสลับกันนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้ เมื่อเรานำมาแยกตามหลักค่ะ เรามาดูหลักร้อยกันก่อนเลย เลข 5 มาด้วยกันทั้งหมด 10 ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข 6 มาด้วยกันทั้งหมด 9 ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข 0 เลข 7 มาด้วยกันทั้งหมด 8 ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข 3 เลข 4 เลข 8 เลข 9 มาด้วยกันทั้งหมด 7 ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข 1 มาด้วยกันทั้งหมด 4 ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข 2 มาด้วยกันทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันในส่วนของหลักร้อย ต่อมาค่ะ หลัก 10 เลข 1 มาด้วยกันทั้งหมด 11 ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข 2 เลข 4 มาด้วยกันทั้งหมด 9 ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข 0 เลข 7 มาด้วยกันทั้งหมด 8 ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข 8 เลข 9 มาด้วยกันทั้งหมด 7 ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข 5 มาด้วยกันทั้งหมด 6 ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข 3 มาด้วยกันทั้งหมด 4 ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข 6 มาด้วยกันทั้งหมด 1 ครั้งในส่วนของหลัก 10 ต่อมาค่ะ หลักหน่วย เลข 3 เลข 8 มาด้วยกันทั้งหมด 9 ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข 2 เลข 5 มาด้วยกันทั้งหมด 8 ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข 1 เลข 4 มาด้วยกันทั้งหมด 7 ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข 0 เลข 6 เลข 7 มาด้วยกันทั้งหมด 6 ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข 9 มาด้วยกันทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันในส่วนของหลักหน่วย ต่อมาค่ะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวหรือเลขล่างนะคะ ออกทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันภายใน 20 ปีได้แก่เลข 29 50 57 87 ต่อมาค่ะ ออกบ่อยทั้งหมด 2 ครั้งได้แก่เลข 11 14 26 32 43 44 64 70 78 81 85 91 ต่อมานะคะ ออกบ่อยทั้งหมด 1 ครั้งจะมีประมาณดังนี้ค่ะ ก็ตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ ยังไงก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้เนาะ บางตัวก็ออกสลับกันนะคะ ต่อมาค่ะเมื่อเรานำมาแยกตามหลักนะคะ หลัก10เลข2มาด้วยกันทั้งหมด10ครั้ง รองลงมาค่ะเลข4เลข8มาด้วยกันทั้งหมด9ครั้ง รองลงมาค่ะเลข5เลข6มาด้วยกันทั้งหมด8ครั้ง รองลงมาค่ะเลข0เลข7มาด้วยกันทั้งหมด6ครั้ง รองลงมาค่ะเลข1เลข3มาด้วยกันทั้งหมด5ครั้ง รองลงมาค่ะเลข9มาด้วยกันทั้งหมด4ครั้ง ต่อมาค่ะหลักหน่วย เลข1มาด้วยกันทั้งหมด11ครั้ง รองลงมาค่ะเลข0เลข7มาด้วยกันทั้งหมด9ครั้ง รองลงมาค่ะเลข5มาด้วยกันทั้งหมด8ครั้ง รองลงมาค่ะเลข3มาด้วยกันทั้งหมด7ครั้ง รองลงมาค่ะเลข4เลข6มาด้วยกันทั้งหมด6ครั้ง รองลงมาค่ะเลข2เลข9มาด้วยกันทั้งหมด5ครั้ง รองลงมาค่ะเลข8มาด้วยกันทั้งหมด4ครั้งด้วยกันในส่วนของหลักหน่วย ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสถิติหวยที่แอดนำมาฝากกันเนาะก็เดี๋ยวสักช่วงเย็นๆค่ะแอดจะลงในส่วนของแนวทางเลขเด็ดให้นะคะใครที่ชื่นชอบสำนักไหนก็ลองเมนพูดคุยกันใต้คลิปได้เดี๋ยวแอดจะหาข้อมูลมาฝากกันสุดท้ายนี้ค่ะแอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ มีโชคมีลาภถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลยกราบขอบพระคุณค่ะ